ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้มีวาระสำคัญคือเรื่องของการหาเงินมาจ่ายให้กับชาวนาที่ยังคงค้างในโครงการรับจำนำข้าวนะคะ โดยจะมีการเตรียมพิจารณาเบิกจ่ายงบกลางปี 2557 จำนวน 712 ล้านบาท เพื่อมาจ่ายให้กับชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวฤดูการผลิตปี 2555/2556 อีกทั้งจะมีการพิจารณาหาแหล่งเงินกู้ เพื่อที่จะนำมาจ่ายคืนให้กับชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวในฤดูการผลิตล่าสุดที่ยังคงค้างอยู่ 110,000 ล้านบาทด้วยค่ะ สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ใช้สถานที่ภายในกองบัญชาการกองทัพอากาศ โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางมาร่วมประชุมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้มีวาระการประชุมเร่งด่วน เพื่อหารือคณะรัฐมนตรีในการพิจารณาวงเงินช่วยเหลือชาวนาที่ตกค้างจากโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งรัฐบาลค้างชำระในฤดูการผลิตปี 2555/2556 และขออนุมัติงบกลางอีก 1,200 ล้านบาท มาจ่ายดอกเบี้ยให้กับชาวนาที่นำใบประทวนไปขอเงินกู้จากโรงสีในอัตรา 0-9% นอกจากนี้คาดว่าจะมีการหารือถึงประเด็นการเมืองอื่นๆด้วย ด้านนายกิติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยก่อนเข้าประชุมครม.ว่าการช่วยเหลือชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าว ได้มีการหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.และคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้ว ซึ่งการกู้เงินเพื่อใช้ในโครงการดังกล่าวก่อนยุบสภา สามารถดำเนินการได้โดยไม่ขัดรัฐธรรมนูญตามมาตรา 181 ทั้งนี้สถาบันการเงินหลายแห่งให้ความสนใจและยินดีช่วยเหลือชาวนาโดยให้รัฐบาลกู้เงิน ซึ่งรัฐบาลพร้อมลงนามกู้เงินทันทีและหากรัฐบาลดำเนินการกู้เงินแล้วเสร็จ เกษตรกรที่มีใบประทวนจะได้รับเงินเต็มจำนวน อย่างไรก็ตามอยากฝากให้ชาวนาเข้าใจการทำงานของรัฐบาล และยืนยันว่ารัฐบาลตั้งใจและใส่ใจดูแลเกษตรกร ด้านนายธนุศักดิ์เล็กอุทัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวว่าขณะนี้คณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.มีมติช่วยเหลือเกษตรกรโดยจะยืดระยะเวลาการชำระหนี้ออกไปอีก 6 เดือนโดยไม่มีค่าปรับ และพร้อมปล่อยสินเชื่อให้กับเกษตรกรที่จะเพาะปลูกใหม่ในฤดูการผลิตใหม่ ส่วนกรณีการนำใบประทวนไปขอรับอัตราดอกเบี้ยส่วนต่างจากการจ่ายเงินล่าช้าของรัฐบาล ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของบอร์ดธกส.ว่าจะดำเนินการได้หรือไม่ นอกจากนี้การตรวจสอบเรื่องการทุจริตโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งมีอยู่ 3 ส่วน คือ 1. การตรวจสอบผู้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร 2. ขั้นตอนการโอนเงิน และ 3 คือการระบายข้าว ซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่แล้ว